ไทยงวดนี้มีแต่คนถามแม่ไม่ให้สามตัวเหรอ ยังไม่รู้เลยว่าสามตัวจะให้อะไรแต่สองตัวก็ตามที่ชอบเลยค่ะชอบตัวนั้นแหละ ก็เลยให้ตามนั้น สวัสดีค่ะสวัสดี หนึ่งหมื่นหกพัน คนนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดี หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนค่ะโอ้ยสวัสดีหนำเตยค่ะสวัสดีหนำเตยนะคะหนำเตยค่ะรอคิวงะรอคิวอยู่นะเดี๋ยวจัดงานได้แล้วจะเรียกหนำเตยมานะคะสวัสดีนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนนะคะ รัฐบาลไทยงวดนี้ก็ ก็มีตัวชอบค่ะนะคะสวัสดี หนึ่งหมื่นแปดพัน คนค่ะลูกค้า หนึ่งจะบอกว่าสาเหตุที่จะไม่ได้ไลฟ์สดแจกแนวทางเนี่ยมันไม่ใช่เพราะอะไรเลยนะคะ เพราะว่าพอไลฟ์ไปปั๊บนะคะคนก็จะ พูดนั่นพูดโน่นพูดนี่นะคะ ก็เลยจะไม่ได้ไลฟ์แจกนะคะ ก็เลยจะไม่ได้ไลฟ์แจก ที่ไม่ค่อยได้ไลฟ์แจกแต่ก่อนอาจจะไลฟ์ทุกวันถูกไหมคะไลฟ์แจกแนวทางทุกวันเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์เพราะว่า พอไลฟ์ปั๊บเดี๋ยวเอาไปโยงนั่นโยงนู่นโยงนี่ หนึ่งให้รัฐบาลนะคะสวัสดี หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็คือจริงๆแล้วอะรัฐบาลไทยทุกคนรอ รอที่หน้าไลฟ์สดได้เลยนะคะแต่พวกน้อยลาวอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้ไม่ได้เอามาไลฟ์แจกนะคะเพราะว่า อย่างที่บอกนะคะ พอเอามาไลฟ์แจกเดี๋ยวก็ดึงไปเป็นประเด็นนั่นนู่นนี่อีกตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยที่ทำมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องแบบ หนักหนาสาหัสไม่ได้ไปฆ่าใครตายเนาะจริงๆแล้วหนึ่งมองว่าการให้แนวทางเนี่ยลูกค้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน อยากซื้อก็ซื้อไม่อยากซื้อก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันอยู่แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราบ่อยมากนะคะหินถูกหวยเหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวยนะคะใครที่ชอบเล่นหวยทั้งแบบเออฉันซื้ออะไรก็ไม่เคยถูกกับเขาเลยไม่เคยมีดวงในด้านนี้เลยนะคะการเสี่ยงโชคการเสี่ยงดวงของฉันมันไม่เคยดีเลยนะคะแนะนำให้ลูกค้าลองบูชาเป็นเส้นแรกค่ะใครรับหินถูกหวย ซี เอฟ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีและแถมถูกให้แผ่นสวดพลิกดวงชะตามีค่ะลูกค้าขาแผ่นสวดพลิกดวงชะตามีค่ะแต่ใครทำรอบนี้ลูกค้าหนึ่งจะบอกก่อนหนึ่งจะบอกก่อนว่า คุณจะได้เลิกดีเลย คุณจะได้เลิกดีมากๆเลยนะคะเพราะเป็นเลิกเดียวกันกับที่หนึ่งจะทำพิธีปลุกเสกของบางอย่างนะคะที่นำมาแจกย้ำว่านำมาแจกให้กับลูกค้านะคะจะได้ทำพิธีเลิกดีเลยแต่ว่าแผนสวดพิธีดวงชะตารอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเปิดให้นะหินถูกหวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะใครรับหินถูกหวย ซี เอฟ หินถูกหวยนะสองเก้าเก้าใครรับหินถูกหวย ซี เอฟ หินถูกหวยนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ ปีเสียดูดซับค่ะเน้นอำนาจบารมีหน้าเกรงขามค่ะกำจัดศัตรูคนคิดร้ายคนคิดไม่ดีดวงตกปีชงทำมาหากินไม่ขึ้นและคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินปีเสียดูดซับนะคะจะเน้นเปิดดวงในเรื่องของการเงินค่ะเรียกเงินเรียกทองกินเงินกินทองเข้ามาแบบนับไม่ทันและนับไม่ถ้วนนะคะใครรับปีเสียดูดซับ ซี เอฟ ปีเสียดูดซับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ ปีเสียหยกค่ะหยกจะเป็นหยกพม่าและหยกจักรพรรดิค่ะหยกจะเน้นความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินนะคะเรียกเงินให้เราใช้แบบไม่ขาดสายและไม่ขาดมือหยกนี้นะคะลูกค้าหนึ่งจะบอกว่าคนที่รู้ความหมายของหยกเนี่ยคือหยกเนี่ยจะปังในเรื่องของการเงินเรื่องของธุรกิจอยู่แล้วนะคะเพราะว่าหยกเป็นต้นกำเนิดของคำว่าเงินไหลนองทองไหลมานะคะใครรับหยก ซี เอฟ หยกนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้หยกสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดค่ะหนึ่งแจ้งก่อนนะคะว่าหนึ่งจะเปิดให้เข้ากลุ่มอีกประมาณวัน อีกประมาณถึงวัน ถึงวันจันทร์อังคารนะคะถึงวันจันทร์นะคะและหนึ่งก็จะหยุดการเข้ากลุ่มก่อนนะคะหินทุกหวยทุกหวยบ่อยจริงๆขอบคุณมากๆเลยค่ะ งวดนี้จะเป็นของเรานะคะเพราะฟาดเคราะห์ไปแล้วนะคะงวดนี้จะเป็นของเรา ใครที่รอสามตัวอยู่รอก่อนนะคะรอก่อน วันนี้ที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ ยี่สิบเอ็ด สองสองสี่หกแปด เก้าวันอีกเก้าวันรวย อีกเก้าวันรวยงวดนี้เป็นสีแดงนะคะลูกค้าค่ะงวดนี้จะเป็นตรีมสีแดงนะคะงวดนี้จะเป็นธีมสีแดงนะคะ อีกเก้าวันรวยนะคะ ต่อที่รุ่นปีเสียเดี่ยวด้ายแดงค่ะลูกค้ารุ่นนี้เป็นรุ่นปีเสียเดี่ยวด้ายแดงเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการการงานการเรียนคนที่อยากขอพรอะไรขอพรแล้วสำเร็จเร็วสำเร็จไวนะคะแนะนำให้ลูกค้าลองบูชาเส้นนี้เป็นเส้นแรกปีเสียเดี่ยวด้ายแดงสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะรุ่นนี้เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้ารุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่หนึ่งใส่เลยนะคะที่มาของคำว่าแม่น้ำหนึ่งได้มาจากเส้นนี้เลยค่ะ สาเหตุที่ได้มาจากเส้นนี้เพราะว่าตอนนั้นหนึ่งขายบาปีกนกหนึ่งก็จะใส่เส้นนี้ในการไลฟ์สดขายนะคะลูกค้าถามกันนาวเลยค่ะว่าบูชามาจากที่ไหนอยากได้บ้างอยากได้บ้างจนหนึ่งได้เอามาให้คนบูชานะคะคือเส้นนี้เลยได้มาแล้วถูกลอตเตอรี่บ่อยมากลูกค้าจากหนึ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยถูกลอตเตอรี่ตอนนั้นจำได้เลยว่าได้มาแล้วถูกลอตเตอรี่ รางวัลเลขท้ายสามตัวค่ะ ถูกใบนั้นไปนี่รู้สึกว่าชีวิตแบบว่า เลิศเลอ perfect มากเลยค่ะ แทบจะแบบว่าปิดเลี้ยงทั้งซอยอะค่ะเพราะดีใจมากในชีวิตไม่เคยถูกเลยนะคะสามตัวตรงเตรียมกรี๊ดต้องเตรียมกรี๊ดนะคะ เตรียมกรี๊ดนะคะ ต้องเตรียมกรี๊ดนะคะหนึ่งเนี่ยคือจริงๆแล้วที่ไม่ค่อยได้ไลฟ์เนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะหนึ่งก็มีเวลาให้ลูกบ้างนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้พาเลย อะ โทรบอกพี่ให้พี่บอกพี่บาสหน่อยดิว่าไลฟ์อยู่อะแล้วแกโทรเข้าไม่หยุดเลย มันจะตัด มีเบอร์ใช่ปะโทรเลยเร็วๆตัดสายทิ้งแล้วแกก็โทรโทรโทรอยู่ มันไอ้นี่ เอา
ไปแล้ว
เออไม่เป็นไร
ลมพัดเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้นี่ทันไง
ตกใจเลย ให้ดูแบบ
อ่ะต่อที่รุ่นมหาเศรษฐีนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นมหาเศรษฐีค่ะ มหาเศรษฐีเนี่ยในหนึ่งเส้นเขาจะมีทั้งตัวผู้และตัวเมีย ตัวผู้เขาจะทำหน้าที่ในการหาเงินหาทองดูดเงินดูดทองเรียกเงินเรียกทอง แล้วนำมาฝากไว้กับตัวเมียค่ะ มหาเศรษฐีเส้นเดียวนะคะ ได้ในเรื่องของโอ้ยแมง มหาเศรษฐีเส้นเดียวได้ในเรื่องของความรักนะคะ โชคลาภเงินทอง ความสำเร็จนะคะ ใครรับมหาเศรษฐีเส้นนี้จะเป็นเส้นที่หนึ่งใส่อยู่นะคะ มหาเศรษฐีสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีและแถมธูปให้ มหาเศรษฐีสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีและแถมธูปให้นะคะ ลูกค้าขามหาเศรษฐีนะเป็นรุ่นที่หนึ่งใส่อยู่นะคะ มีทั้งตัวผู้และตัวเมียเลยเป็นคู่เลยค่ะ ลูกค้า หาเงินแล้วเก็บเงินให้เราด้วยใครที่เก็บเงินไม่อยู่หาเงินมาเยอะมากเก่งมากหาได้แบบไวมากๆนะคะ แต่ว่าแปลกใจมากเลยหายไปไวเช่นกันนะคะ แนะนำให้ลูกค้าลองบูชาเส้นนี้ค่ะหาไว้แล้วเก็บให้เราด้วยนะคะ มหาเศรษฐีสามเก้าเก้านะคะ